พี่น้องคะมาพ้อ แมวนะคะข้างทางเนาะบ่มีเจ้าของนะคะ กำลังกินปลาอยู่พี่น้องเขาเจ้าตกปลาอยู่หม้องหั้นนี้นะคะ ก็มานั่งถ่าอยู่หม้องนี้พี่น้องคนตกปลาก็มาขอกินนะคะ เอาเมียบ้านซะเนาะเอาเมียบ้านซะเนาะคือตาฮักเลยพี่น้องตาฮักตาฮักนะคะโตบักใหญ่บักเอฟ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าสำบายดีนะคะพี่น้องคะบ่ได้พ้อกันมื้อหนึงเต็มๆค่ะพี่น้องนะมื้อนี้ก็สิพามากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะมื้อนี้แอนสิตำบักหุ่งนะกินกับไก่ทอดพี่น้องหุงข้าวเจ้าไว้แล้วนะคะส่วนพี่ชามื้อนี้ท้องบ่ค่อยดีพี่น้องก็เลยสิต้มเส้นสปาเกตตีให้กินนะคะมาค่ะมาตำบักหุ่งกันค่ะพี่น้องค่ะมานะคะตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ใส่เคี่ยๆค่ะนะคะ ใส่บักนาว ลงไปค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันจ้ะ ช่วงนี้การสื่อสารนะคะ อยู่นี่ก็บ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะพี่น้อง นะคะผงชูรสค่ะพี่น้องค่ะ คือเก่าค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะใส่หลายแซ่บหลาย นะคะ น้ำตาลค่ะได้แล้ว คนเข้าไปพี่น้อง นะคะ กะสิฟ้าวตำได้พี่น้องเส้นสปาเกตตีเพิ่นกะสิอืดก่อน นะคะ ซิมก่อนจ้ะ ได้แล้วจ้ะ นะคะ น้ำตำบักหุ่งเขาได้แล้วก็ใส่เส้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เส้นบักหุ่งตั้งแต่พุ่นราคาซื้อไว้โลนึงนะคะบักหุ่งเหลืออีกรอบนึงค่ะ แบ่งต่ำ4รอบมันแพงค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ โลละ500-600นะคะเป็นเงินบ้านเฮาแต่ว่าตอนนี้ก็สิถูกแล้วล่ะบ่ฮู้ว่าราคา ตอนนี้สิส่ำใดแต่ว่า ตอน ค่าเงินบ่ทันได้ตกพี่น้อง กะ500-600นะคะ เดี๋ยวเบิ่งเส้นอันนี้ก่อนพอดีไป ซิมนะคะเส้นสปาเกตตีพิชาก่อน อีกหน่อยนึงพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นะคะ ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ไปกินกับ ไก่ทอด นะคะ อันนี้ก็จะไป นี่ค่ะบักแตงเอาไปแก้มพี่น้อง นะคะให้เทียเพชรเทียหยัง เรียบร้อยพี่น้องจ้ามาจะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะจ้านี่พี่ชาก็ได้สปาเกตตีแล้วค่ะของแอนนะคะตำบักหุ่งไก่ทอดกับพี่น้องค่ะอันนี้มื้อนี้พี่ชาซื้อให้กับพี่น้องกระต่ายค่ะเอามาไว้ทยอกค่ายเหงาคือยังเด็กหน่อยแต่พี่น้องเห็นเขาเจ้าขายอยู่สถานีรถไฟงามๆนะคะอันผู้เฒ่าเขาเจ้าขายนะคะก็เลยซื้อ
มาจ้ะ
For good luck.
ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะเบิ่งคลิปนี้ขันมาก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้แอนกับพี่ชาในด้วยจ้า มาจ้ะพี่น้องกินข้าวกินน้ำด้วยกัน พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ว่านบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะไปโรงพยาบาลจ้ะพี่น้องจ้ะนะคะมหาลัยให้ไปตรวจ โรคสุขภาพพี่น้องทั้งเจาะเลือดนะคะตรวจ บสุยงสุยางพี่น้องเอ็กซเรย์ปอดนะคะสแกนเฮ็ดกุย่างพี่น้องก็เลยยุ่งยากเบิดมือเบิดเว้นนะจ๊ะและบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ อีกอย่างอยู่ข้างนอกมันก็ไลฟ์สดบ่ได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ได้มีคลิปนะคะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ว่างก็เลยฟ้าวเฮ็ดนะคะคลิป มาฝากมาตอนพี่น้องนะคะก็หวังว่า สิยังคงเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะคะ มื้อนี้พี่ชาเราท้องไส้บ่ค่อยดีพี่น้องเลยบ่ได้กินตำบักหุ่งนำแอนนะจ๊ะ ปีกไก่ทอดพี่น้อง พี่ชากินไปแล้วพี่น้อง กี่นาทีแล้ว Сколько минут?
เข้ากันดีๆพี่น้อง แอนกับกระต่ายหน่อย2ตัวนะคะ ตักเข้ามาเพิ่มนี่ แสบพี่น้องแสบแห้ง เป่าก่อนมันห่อนจ้ะ ปลาแดกเนี่ยกับของเวียดนามคือเก่าได้พี่น้อง หลายคนก็ถามมาอยู่แต่ว่าปลาแดกเวียดนามแซ่บบ่แซ่บนะจ๊ะ บอกเลยว่าแซ่บเลยแหละ แซ่บก็ปลาแดกบ้านเฮาหลายๆแบรนด์นะพี่น้อง ถือก็พร้อมนะคะ บ่ได้เรียน2มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง นะคะ มื้อวานก็บ่ได้เรียนนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้เรียนตั้งแต่สอบมา เขาเจ้าว่าท่านได้มีตารางเรียนใหม่ให้อยู่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ เสียงแหย่มไหม ความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องคนอยู่ต่างแดน มันหากินยากพี่น้อง ผมบ่เฮ็ดกินเองก็บ่ได้กินไปซื้อเขากินก็แพงหลายพี่น้อง ซื้อกินก็ได้น้อยเดียวพี่น้อง เฮ็ดกินเองก็อิ่มนะคะ ได้หลายพร้อม แล้วก็ ปรุงรสชาติเฮามักได้พร้อมพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิดแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่ผู้ใดแบบว่าเขามารับชมนะคะ อีกเที่ยนึงนะคะ มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้แอนกับพี่ชาเนี่ยด้วยจ้ะไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ